หลายท่านคงสงสัยกระเป๋าเดินทางของเราจะเปลี่ยนรหัสยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวของอุปกรณ์เราหล่นหายต้องการเปลี่ยนรหัสยังไงไปดูกันเลยครับ กระเป๋าเดินทางในวันนี้นะครับ หันมาด้านข้างนะครับ จะเจอรหัสที่เป็นรหัสที่มาจากโรงงานก็คือเป็นรหัส 000 เราจะทำการตั้งไว้หมุน ด้านข้างมา จะเจอจุดที่ใช้เข็มจิ้มเพื่อทำการตั้งค่ารหัสใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เข็มทั่วไป แบบนี้หรือแบบอื่นๆก็ได้ที่เป็นเข็มจิ้มโดยการกดค้าง และตั้งรหัสใหม่ จากนั้นใช้เข็มจิ้ม จนดังแก๊ก ตั้งค่ารหัสใหม่ครับ สมมติเราจะเปลี่ยนเป็น 1 3 5 กด เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เรามาลองเทสดูอีกครั้งนะครับ ว่ารหัสนี้จะใช่รหัสเข้าหรือเปล่า โดยการตั้งเป็น 000 เหมือนเดิมโดยเป็น 000 เหมือนเดิม ปรากฏว่าเสียบไม่ได้แล้ว เพราะเรามีการตั้งรหัสใหม่ รหัสเดิม 000 จะใช้ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนรหัสเป็น 1 3 5 นี่คือการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ